ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มารับกำลังใจจากแม่นะครับ ก่อนจะคลอด ขายของแป๊บนะครับพ่อพี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับ ความยาวครับ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งตาม ID ด้านล่างนี่นะครับพ่อพี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อพี่น้องของมีเข่ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อพี่น้อง600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ID ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปรับชมคลิป เก่าๆนะครับเพื่อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ ทำการ แจกหญ้าอยู่นะครับก็เลยบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพังน้องใหม่ก่อนคลอดนะครับแล้วก็ ไปเบิ่ง ช้างเขาคุยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับก่อนเขาจะคลอดลูกนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมกันนะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้หมอตำแย กำลังตรวจเช็คอยู่นะครับว่า ลูกดิ้นหรือบ่ดิ้นนะครับนี่เป็นคลิปเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องต้อง อธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจสากลนะครับ ตอนนี้หมอตำแยของเรากำลัง เช็คนะครับ อาการลูกดิ้นนะครับเดี๋ยวสักครู่จะพาไปเบิ่งภาษาช้างเขาคุยกันนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ยังตัวนี้ อ๋อ <coughs> มารับกำลังใจจากแม่บ้างนะครับนี่ อันนี้ถ่ายคลิปไว้ ไปลง เอาเลย ลองกันเต็มที่ ตอนนี้ก็สัมผัสเบิ่งดิ พังลำดวนแม่บุญธรรม กับพังน้องใหม่ ปวดปวดหนูปวดหนูปวดท้องที่บอกแม่ที่นั่น หนูปวดท้อง แม่ก็ค้ำเบิงนะครับนะ แม่ก็จับเบิง บอกแม่นะ มารับกำลังใจจากแม่นะครับ ก่อนจะคลอด เขาน่าจะพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาของเขานะครับ เห็นไหมนะครับ แม่บุญธรรมก็พยายามจับท้อง แม่บุญธรรมก็พยายามจับท้องนะครับ เช็คอาการให้ ลูกบุญธรรมนะครับ สัมผัสกันแล้วตอนนี้ หนูเจ็บท้องหนูเจ็บท้องสิบอกแม่ที่นั่น หนูเจ็บท้องแม่ก็จะบอกว่า อดเอาอดเอาอีกจะหน่อยก็จะหายประมาณนั้นนะครับ สื่อสารนะครับนี่โลกของสัตว์นะครับ ก็เหมือนภาษาคนเฮาแหละครับเขาก็ ต้องมีสื่อสารนะครับเบิ่ง พยายามบอก กล่าวกันดีนะครับนะ ผมว่าแม่นนะครับ ครับน่ารักน่ารัก มาขอกำลังใจจากแม่ หนูปวดท้อง สัมผัสกันอีกแล้วนะครับ คลอดง่ายๆนะสิบอกดิ ขอให้หนูคลอดง่ายๆสิว่าเด้ ขอให้แข็งแรงทั้งแม่และลูก นะครับประมาณนั้น ฮะ บ่ได้สด อันนี้ถ่ายคลิปไว้ซื่อเดี๋ยวไว้ลง ช่วงไหนที่กลับไปบ้านหมดละ เก็บบรรยากาศเขาไปเรื่อย มาหากำลังใจเด้นี่ เริ่มสื่อสารกันดิเนาะ เริ่มสื่อสารกันนะ น้ำเงี้ยวเขาก็ไหลประจำนะครับนะ เจ็บนี่ครับเจ็บ เอามือเอาง่วงอันนี้ขานะครับ แม่ก็พยายาม จับเบิ่งท้องลูกนะครับ เป็นยังไงอาการเป็นยังไงสิว่าดิ พามาขอกำลังใจนะครับ <laughs> ฮะ นี่แหละหานาทีพอแล้วกลับมากันเลย หานาที ไอ้พังลำดวนเนี่ยอยู่หลายปานใดอะ บ่โอ้เฒ่า บ่ มีแต่อ้วนตุลุตุลุเนาะ แต่ละตัวจะอยู่ตรงนี้ ครับ บ่ เออ เลอะตลอดเลยนะ มีเลอะตลอดเลย ไปกำลัง ไป กำลังไปกำลัง ไปเตรียม นี่ครับ เขามา ขอกำลังใจจากแม่บุญธรรมนะครับเพื่อนพี่น้อง ต้องรอรับชมกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็พาเขาไปลั่ง นะครับ ไปแล้ว ตอนนี้ก็สิบอกที่ ปลอดภัยนะลูกสิว่านะครับ ปลอดภัยนะเขามาสื่อสารกันนะครับภาษาช้าง เขาก็น่าจะพูดคุยกันได้พอตัวล่ะ พังปีใหม่ก็เดินกลับรัง นะครับกลับรังเตรียมจะ เบิ่งอาการเขาเย็นนี้ว่าจะเป็นแบบใดนะครับต้องรอรับชมกันนะครับเพื่อพี่น้อง ว่า เขาจะคลอด ตอนใดนะครับ นี่ก็ มองตามนะครับ ขอให้โชคดีสิว่านะครับขอให้โชคดีนะลูกแม่ ไปละเขาลัง โอเคครับผม